วันนี้เราพูดถึงเรื่องของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้แฟนๆผีแดงได้พูดคุยกันดีกว่านะครับก็แน่นอนใครมีคอมเมนต์ผมว่าใส่เข้ามาได้เลยกับผลงานนัดสุดท้ายของรุดฟานนิสเตอรอยนะครับคือ4เกมเนี่ยผมว่ามันเกินคาดมากๆนะครับเราอาจจะเห็นว่ามันเป็นกราฟขาขึ้นของแมนยูในช่วงเวลาที่บางทีเราก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันหลังจากที่ ดูเทนฮากมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดูแล้วก็ ทำไมวนลูปนะครับชนะเสมอแพ้อาจจะจับทางไม่ได้ไม่เคยชนะใคร2เกมติดต่อกันแต่มันก็เกิดขึ้นในยุคของพี่รุดในเวลาอันรวดเร็วมากๆนะครับทีมแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมายด้วยซ้ำทั้งเรื่องของเวลาในการฝึกซ้อมที่จากตอนเทนฮากออกไปและรุดก็มีเวลาเพียงแค่เอาว่าไม่กี่ชั่วโมงนะครับในการฝึกซ้อมตอนนั้นซึ่งจริงจะบอกว่าฝึกซ้อมไม่ใช่มันก็คงเป็นการพูดถึงเรื่องของแท็กติกวิธีการที่เขาอยากจะให้นักเตะแมนยูเป็นซึ่งผมว่าสิ่งที่เห็นเลยนะใน 3-4 เกมที่รุดทำเนี่ยฟานนิสเตอรอยไม่ได้ใส่ความซับซ้อนให้กับนักเตะแมนยูถามว่าฟุตบอลมันมีความซับซ้อนได้มากขนาดไหนเนี่ยคือมันต้องให้คนที่เขาดูฟุตบอลเป็นเนี่ยเขาอาจจะเห็นลึกมากพวกเรานะแต่ว่าสิ่งที่ผมดูแล้วเห็นชัดเจนเนี่ยผมว่านักเตะไม่ได้ต้องคิดทบทวนเยอะกับการกลับตำแหน่งของตัวเองเวลาเล่นเกมรับตำแหน่งแล้วก็เกมรุกด้วยจังหวะในการบีบฟุตบอลเนี่ยผมว่ามันดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นคือของเทนฮากเองเนี่ยหลายจังหวะเขาจะมีพื้นที่ในการตัดบอลแต่สุดท้ายเนี่ยบอลที่มันจ่ายขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าไปทำเกม pressing คุณภาพไม่มีก็กลับมาที่เรื่องเดิมครับว่าวัตถุดิบของแมนยูเนี่ยผมว่าโค้ช ไม่ว่าจะเป็นรุดฟานนิสเตอรอยหรือว่ารูเบนอโมริมที่จะมาตอบเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคือคุณต้องเข้าใจว่านักเตะแมนยูใน หลังจากนี้หรือว่าก่อนหน้านี้เป็น10 ปีเนี่ยตั้งแต่หมดยุคของเซอร์เนี่ยคือมันก็มีนักเตะหลายสไตล์ที่เข้ามาตามแท็กติกและวิธีการของโค้ชที่เขาจะใช้แต่มันไม่ได้มีโอกาสที่จะสร้างทีมต่อเนื่องสักทีนะครับ 2-3 ปีเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่เพียงพอกับฟุตบอลที่มันเปลี่ยนรากฐานจากยุคของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันทั้งบรรยากาศในห้องแต่งตัววัฒนธรรมของสโมสรพอมันกลับมาเป็นฟานนิสเตอรอย สิ่งสำคัญเลยคือเขาพยายามดูวัตถุดิบว่านักเตะ คุณภาพขนาดไหนซึ่งคำตอบมันชัดเจนนะครับว่าผมว่าถ้าเจอเกมหนักต่อเนื่องแมนยูชุดนี้ก็ยังไม่ได้ดีนะครับเหมือนที่เราเห็นกันในช่วงเวลานี้แต่อย่างน้อยเนี่ยพอมันเล่นโดยที่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับใครเสียบอลไล่ใครใกล้ไล่ก่อนมีตัวซ้อนจังหวะการสอดซ้อนอาจจะดู มีแรงกระหายมากยิ่งขึ้นกว่ายุคของเทนฮากด้วยผลงานที่มันดีด้วยนะครับบอลชนะมันก็เล่นมั่นใจ แบ็คเติมนะครับ ไปคอยเก็บบอลถ้าเลี้ยงตัดในได้ก็ตัดไปอะไรเงี้ยนะครับคือมันไม่ได้มีอะไรที่เราดูแล้วเราเห็นแล้วแบบมันเข้าใจยากเอางี้ดีกว่ากองหน้าก็วิ่งเคลื่อนตัวตามจังหวะฟุตบอลอยู่แล้วนะครับมีพื้นที่ให้วิ่งตามช่องก็วิ่งไปมันก็เลยกลายเป็นว่า พอดูแล้วฟุตบอลแมนยูมันกลับมาเร็วแล้วมันก็สรุปแล้วนะฟุตบอลแมนยูคือใครทำมันไม่ได้สำคัญหรอกครับว่าจะเล่นซับซ้อนแบบไหนวิธีการสวยหรูวิสมาอะไรก็ตาม มันสำคัญคือตอนนี้ต้องไปดูว่าฟุตบอลแมนยูคือเล่นเกมบุก เล่นเกมบุกก่อนนะครับ1 2คือรวดเร็ว ในการเล่นเกมรุกที่ความหลากหลายไม่ต้องก่อนตอนนี้เอาความเร็วเข้ามาจังหวะในการเล่น 1-2 หน้าประตูเนี่ยคือต้องจบแล้วเหมือนลูกที่อามาด ดิอาโลดึงจังหวะแล้วตอกส้นให้กับทางบรูโน่ แฟร์นันด์ตัดเข้าในแล้วยิงผ่านไซด์โค้งนะครับผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นแมนยูทำได้บ่อยยุคที่ผ่านมาแต่มันไม่ค่อยมีคือต้องคิดเร็วทำเร็วเรื่องความเป็นปีศาจแดงพอ DNA ตรงเนี้ย มันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะเอามาแกะมากกว่าว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ย มันจะแกะมายังไงให้เป็นสไตล์ของตัวเองแต่สุดท้ายนะคอนเซ็ปต์มันยังต้องเป็นแบบนี้อยู่ก็เป็นการบ้านที่รูเบน อโมริมผมว่าเขาคงดูไปแล้วแล้วก็แน่นอนมันจะมีคำถามแน่ๆนะครับว่าอนาคตของรุดฟานนิสเตอรอยจะมีโอกาสได้อยู่ต่อไหมคือผมอาจจะไม่ได้เป็นวงในมากมายนักนะครับกับฟุตบอลต่างประเทศแต่ผมคิดว่าคือถ้าเอาไว้เนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะ เพราะว่าผมชอบรุดฟานนิสเตอรอยส่วนผมว่าแฟนแมนยูก็คงเห็นนะครับว่ามันรู้สึกแบบมีพลังมากเวลาเราเห็นอดีตนักเตะแมนยูซึ่งผมดูทันด้วยนะครับฟานนิสเตอรอยพอเห็นเขาทำทีมแล้วเนี่ย คือมันเห็นเลยว่าบรรยากาศแฟนบอลมัน support ด้วยแล้วมันทำให้ทุกๆอย่างของยูไนเต็ดมันกลับมาอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดว่ารูเบน อโมริมมาแล้วมีฟานนิสเตอรอยขนาดข้าง มันดีในแง่หนึ่งก็คือว่าข้อมูลการบ้านนักเตะเนี่ยฟานนิสเตอรอยมีเวลาได้ทำตั้งแต่ยุคเทนฮากละจนมาผสมปนเปในยุคของตัวเองซึ่งมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับแต่แท็กติกที่เข้มข้นของอโมริมเอามาใส่กับสิ่งที่ฟานนิสเตอรอยช่วยแนะนำมันอาจจะไปได้เร็วขึ้นแต่ฟุตบอลมันไม่ได้กำหนดไว้แบบนั้นครับถ้ามันกำหนดได้แมนยูคงไม่เปลี่ยนโค้ชมาเป็น10 ปีแล้วยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีหนึ่งผมเลยคิดว่าตอนนี้ถ้ารุดถอยออกไปแต่ก็เสียดายนะผมว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในภาคส่วนของ ในทีมงานของอโมริมก็ได้แต่ที่อยู่ในส่วนไหนของสโมสรซึ่งอันนี้ก็ว่ากันไป เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รุดฟานนิสเตอรอยนั่งอยู่ข้างสนามและผลงานของอโมริมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเอาแค่4เกมพอ4เกมของรุดฟานนิสเตอรอยเทียบกับ4เกมของรูเบนอโมริมถ้าเกิดอโมริมไม่ดีขึ้นมาเป็นรองแค่นิดเดียวสื่อ หยิบประเด็นนี้มาเล่นแน่นอนแล้วมันจะเป็นงานยากกับประสบการณ์ของรูเบนอโมริมที่แน่นอนเป็นโค้ชที่ถือว่าขึ้นมาเร็วแต่ความสำเร็จที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าจะลีกไหนก็ตามคุณลองดูนะครับการมาทำปีศาจแดงแม้แต่กุนซือที่ประสบความสำเร็จมากมายหรือฟานกาลโชเซ่มูรินโญ่ก็ยังรับมือกับเรื่องพวกนี้ไม่ไหว จนบางคนก็จะบอกไปต่างๆนานาว่าบรรยากาศของแมนยูเป็นยังไงแต่สำคัญที่สุดนะครับผมว่าตอนนี้ ทุกอย่างมันถูกสลายหายไปหมดแล้วด้วยผลการแข่งขันมันจะกลับมาอีกทีนึงคืออะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวรัสภายในทีมนะครับวัฒนธรรมของสโมสรที่มันขาดความตื่นตัวในการเล่นมันจะกลับมาเมื่อผลการแข่งขันไม่ได้ แบบติดๆกันรูปแบบนี้หน้าที่ของรูเบน อโมริมต้องทำให้ผลงานจากรุดฟานนิสเตอรอยมีความต่อเนื่องและเดี๋ยวการงานจากนี้มันจะง่ายมากยิ่งขึ้นถ้าออกสตาร์ทดีสำหรับแมนยูนะครับมันมีชัยไปกว่าครึ่งในการเอาชนะใจนักเตะในห้องแต่งตัวเพราะว่าที่ผ่านมาเราเห็นหลายคนนะครับเริ่มต้นได้ไม่ดีและสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ